จากวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภามาพี่น้อง น้ำก้นสาง มื้อนี้วันที่สิบเจ็ดมีนาค่ะ น้ำขึ้นแล้วเครื่องสางแล้วจ้าพี่น้องเบิ่งเนี่ยล่ะเป็นตาสะอ่อนบ่ มาหน้ากับมีความสุข มีความสุขกับธรรมชาติกับความ แม่นสิแล้งปานใดก็สร้างเด้อจ้ามาถึงสระน้ำมีน้ำเต็มสางไหลจากจากก็มีแห้งพี่น้อง ชีวิตชาวนาก็จังซี่ล่ะค่ะความสุข ความสุขของชาวนาก็อยู่ซ้ำนี่ล่ะกับน้ำกับ ต้นไม้ต้นไหลบรรยากาศทงห้านี่ล่ะจ้ะ นี่ล่ะ พี่น้อง จากตะกี้ตอนท่านได้เจาะน้ำบาดาลเด้อค่ะน้ำสิอยู่ก้นสางเลย ประมาณเพียงหัวเข่านี่ล่ะ เอาแผ่นปูนไปรองน้ำไว้บัดนี้ขึ้นมาจนฮอดเสาแล้วค่ะ สงกรานต์นี่น่าจะเต็มสางมันบ่ค่ะพี่น้องโอ้ยเบิ่งดูล่ะเบิ่งดูล่ะ แต่เอาห่วงยางมาลอยเล่นดีแท้ พี่กรณ์พี่กันเอาห่วงยางมาลอยน้ำเล่นน้ำดีไหม <laughs> เดี๋ยวให้ลุงมินมาก่อนเนาะ สงกรานต์นี้เรามาเล่นน้ำกันเอาห่วงยางมาด้วย เออ โอ้ยเป็นตาเย็นพอน้ำก็ไหลจากจากแดดแห้ง เลื่อยเสาจวนพี่น้องให้เพิ่นเอาเสาจวนมาให้ ก็เลยสิฝังเสา ล้อมหน้ายับออกไปอีกค่ะ เพราะว่าเฮาอยากปลูกข้าวโพดปลูกอีหยังยามฝนตกยามเกี่ยวข้าวแล้วเนาะเฮาเฮาอยากปลูกข้าวโพด เพราะว่าหมวดพญาแพทย์เขาว่าสิเลี้ยงงัวเด้ บัดนี้ ยายสิมาปิด ปิดวาล์วตัวนี้เด้อค่ะพี่น้องปิดวาล์วลงสา นี่นี่วาล์วเพิ่นเฮ็ดไว้ เฮาปิดจ้ะพี่น้อง อึ๊บ โอ้ย โอ้ยมาแข็งแต่ละพอ อืม เฮาปิดวาล์วตัวนี้ไว้แล้วพี่น้อง น้ำมันมันก็สิเซาไหลบัดนี้ค่ะ เซาไหลเห็นบ่มันค่อยเซาไหลแล้ว มันสิลงโอ่งเลยพี่น้องเพราะว่าน้ำสามทางทอมันมานี่ อันสร้างเพิ่นเฮ็ดไว้ให้ มันสิไหลลงโอ่ง เพราะว่ายายปิด ปิดก๊อกอัน โอ้ยปิดก๊อกลงห้องน้ำนี่ไว้ มันก็สิดันขึ้นไป มันสิดันขึ้นไปโอ่งพุ่นเห็นบ่ได้ยินเสียงบ่พี่น้องไหลจากจากอยู่ เบิ่งก่อนเด้อ เปิดเบิ่งก่อนได้ซ้ำใดเมื่อวานนี่พากันมา นี่ เห็นบ่ ใกล้สิเครื่องโอ่งแล้วสิเปิดใส่ให้มันเต็มแล้วก็สิไปเปิดวาล์วให้ลงสระคือเก่า นี่จ้ายายซื้อสายยางมา นี่โอ่งนะคะพี่น้อง เปิดน้ำอยู่โอ่งนี่ล่ะ มันสิค่อยไปทางมันพี่น้องยายซื้อสายยางมา มาหดผัก โครงการว่าสิปลูกผักพี่น้องเอ้ยจะแม่นบ่ จะแม่นอยากปลูกซะ อยากปานใดก็เฮ็ดนี่นะบักพริกกับบักฮุงพี่น้องบักพริกกับบักฮุงยายกาไว้เอ้ย นี่เบี้ยบักพริกก็เกิดแน่อยู่ นี่เบี้ยบักฮุงค่ะพี่น้องเกิดแล้วเกิดแล้ว เกิดแล้วบักฮุงอันฮ้อนแล่นกับบักฮุง ฮุงสุกหน่วยใหญ่ๆแม่จะว่าพันหยังดอกมันหวานยายเริ่มมาหวานพี่นี่นานผักเฮ็ดไว้แล้วนี่ ของบ่ทันได้เอาผักมาปลูกดอก โอ้ยน้ำไหลจนจน <laughs> เปิดน้ำ เปิดน้ำว่าออกจากโอ่งนั่นละนี่เอาน้ำมาไว้ เฮ็ดนานผักไว้บ่ทันได้ปลูกผักดอกหาผักมาปลูกก่อน หดหดหดบักพริกก่อนพี่น้อง หดบักพริกก่อนค่ะ นี่ ยาย เปิดน้ำจากโอ่งนั่นละมา เจ้าว่าเทิงหญ้าเทิงเบี้ยบักพริกเด้อพี่น้องเอ้ยเจ้าว่าไหนเป็นเบี้ยบักพริกอันไหนเป็นหญ้าเทิงต้นเขาเหี่ยมันเกิดมันมันอยู่น้ำเฟียง <laughs> เดี๋ยวยายสิย้อนออกถอนออกอยู่ นั่นนั่นเบี้ยบักพริก เบี้ยบักพริกได้นั่นแหลมแหลมนั่น มันเป็นต้นขึ้นมาว่าเป็นหูว่าบักพริกหูว่าหญ้าก่อนยายสิถอนหญ้าออก อ่าปลูกมันเป็นเบี้ยมันไว้กล้าไว้แบบนั้นก็สิเอา ขยายออกไปเป็นปลูกเป็นต้นเป็นต้นเนาะพี่น้องเนาะเฮาบ่ต้องซื้อเพิ่นไปซื้อเพิ่นน้ำร้านขายต้นไม้กับต้นละ ห้าสิบต้นละยี่สิบโอ้ยร้อยหนึ่งก็ได้สี่ห้าต้นเฮามาหว่านเอาได้เป็นร้อยต้นพี่น้อง ซ้ำนี่ก็บ่แม่นน้อยๆต้นเด้นี่เห็นว่า นี่เบี้ยบักฮุ่งก็เกิด เทิงเบี้ยบักฮุ่งเทิงเบี้ยบักพริกเอา บ่อึดปลูกดอกคันบ่ค้านพี่น้องน้ำหดมีเนาะ ยายก็เฮ็ดไว้ไปจังซั่นล่ะจ้าพี่น้อง พามาเบิ่งต้นกล้วยพี่น้องต้นกล้วยที่ปลูกไว้แหลงๆเบิ่งดูล่ะ ถอดยอดหมดแล้วติดหมดสุต้นเลย เพราะว่ายายเปิดสายยางให้มันไหลมานำนี่ ให้น้ำไหลน้ำคลองมานี่ค่ะให้มัน ดูดกินน้ำ ติดอีหลีมื้อนี้ก็บ่ตายอันนี้ขนาดบ่ได้มีคลองน้ำได้อังหดอาทิตย์ละเที่ย ติดหมดจ้ะพี่น้องติดหมดกล้วยน้ำว้าแต่ว่าอันนี้สิติดบ่ คือเป็นจังซี่ <laughs> ติดบ่นางหมู่เขาคือถอดยอดออกหมดแล้วคือเป็นจังซั่น เอาเอาบ่ติดก็บ่เป็นหยังดอกจงไว้ทางให้รถไถข้ามมาไถนา ตรงนี้คิดว่าสิเฮ็ดให้เป็นทางรถไถ หาล้อมหัวตรงนี้เพอเดี๋ยวนี้ก็สร้างเพิ่นกำลังขุดเสาจวนอ้อมไปหั่นค่ะพี่น้อง